MayaOnTour
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MayaOnTour มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปทัวร์กันค่ะ ไม่ว่าจะไปใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยเราจะตามไปค่ะ ไปฉกตัวมาสัมภาษณ์สุด exclusive เลยทีเดียวคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ วันนี้รายการของเรานำมาฝากกัน วันนี้ไปพูดคุยกับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นพระเอกช่องวันละครเนี่ยเรตติ้งดีมากเลยนะตอนนี้นะ แต่จะเป็นใครล่ะ ก็ต้องไปติดตามสิคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะฝนจะไปจ่อไมค์สัมภาษณ์นะคะ คุยกันแบบสุด exclusive เลยทีเดียวสำหรับหมอเน๋งศรันย์ค่ะ พระเอกหนุ่มนะคะแหมล่าสุดนี้เลยละครเรื่องรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยง มาเล่า moment นะคะที่ได้เล่นกับนักแสดงค่ะฝีมือเฉียบเลยนะคะ เป็นนักแสดงรุ่นพี่อย่างคุณบีน้ำทิพย์นั่นเอง และก็ขึ้นแท่นเป็นพระเอกครั้งแรกของเขาด้วยนะคะ ความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากหมอเหน่งค่ะ
ก็ เรื่องนี้ก็ เป็นการแบบรับบทแบบนำครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออตื่นเต้น <laughs> แล้วก็กังวลมากแบบกดดันมากเพราะว่าด้วยความที่แบบ เราไม่เคยเป็นแบบ เป็นตัวดำเนินเรื่องมาก่อนอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบตั้งแต่เล่นละครมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเราก็ต้องทำให้ดีเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าโครงมันไม่ดีอ่ะเดี๋ยว <laughs> ทุกอย่างมันจะแบบมันจะแบบ ไม่ดีนะผมคิดอย่างนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเรื่องนี้กดดันเป็นพิเศษครับแล้วก็เวิร์กช็อปเยอะทำการบ้านเยอะอะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบ โอเคมันออกมาเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ สำหรับตัวเองหรือว่า feedback ที่ออกมาก็ทุกทุกคนก็บอกว่าเออมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะแต่ว่าถามว่า ดีที่สุดไหมมันผมว่ามันก็ยังดีได้กว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับครับ เออเจอพี่บีนี่มันเป็นความแบบรู้สึกว่า มันเป็นความที่แบบเหมือนเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนั้นเออแบบว่า <laughs> คือเรา ด้วยความที่แบบพี่บีเขาเล่นละครมาก็ นานแล้วเนอะสักพักละอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราก็เคยดูพี่บีเล่นละครตั้งแต่เรายังไม่เข้าวงการอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออ ตอนนั้นเรายังเห็นเขาในจออยู่เลย เออตอนนี้เราต้องมาเล่นกับเขาวะอะไรเงี้ยแบบมันรู้สึกแบบ ใช่เหรือวะอะไรเงี้ยแบบว่าเออก็ก็ก็เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ เราก็ คือเขาเป็นนักแสดงที่แบบ เก่งแล้วก็แบบมีความสามารถมากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออเราต้องแบบ ไม่ทำให้เขาลำบากหรือว่าไม่ทำให้เขาแบบ ไม่เป็นตัวถ่วงเอางี้ดีกว่าผมก็เลยเออเราอาจจะต้องแบบ ผลักดันตัวเองเยอะขึ้นให้แบบมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูแบบ คือ ยังไงอ่ะไม่ไม่ไม่ทำให้แบบโดยรวมมันดูแบบไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็แรกๆครับแรกๆแรกๆตอนเข้ากันอาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้าขากันหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่บีน่ารักมากคือแบบพี่บีก็ไอซ์เบรก แล้วก็พี่บีเขาก็แบบ เหมือน เขาไม่ได้มีกำแพงอะไรกับเราอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเล่นกับเขามัน เขาถึงถึงเขาเป็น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 ผู้ใหญ่กว่าเราเขาแบบเป็นรุ่นพี่เราเนี่ยแต่ว่าเขารู้สึก เขาไม่ได้ถือตัวอะไรกับเราเลยเขาแบบ เขาจะบอกเราด้วยซ้ำว่าแบบเออเน๋งเต็มที่เลยนะแล้วก็ มีอะไรก็ปรึกษากันบอกกันได้เลยเพราะว่าแบบเออเราต้องแบบไปด้วยกันเราต้องแบบ ไอ้เรื่องเนี้ยมันมันอยู่ที่ เราสองคนนี่แหละเราสองคนต้องไปด้วยกันให้รอดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับ ก็ตอนแรกเหมือนจะแบบ เหมือนจะ normal นะสำหรับบทแทนอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> ปมเยอะจัดเลย <laughs> ไม่รู้จะเป็นเด็กมีปมอะไรนักหนา <laughs> เออก็คือมีมีมีหลายมีหลายปมที่ตัวละครแทน แบกรับอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่ง ซึ่งมันก็ค่อนข้างหนักหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ อย่างอย่างอันที่เฉลยอันที่ปมที่เคลียร์ไปแล้วก็คือเคย เคยเป็นหมอเคยเคยเป็นนักเรียนแพทย์แล้วก็ แฟนตายแบบโดยที่เราไม่สามารถช่วยอะไรเราช่วยเขาแต่ว่าเราช่วยเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเออมันก็เลยเป็นปมในใจว่าแบบรู้สึกว่าเออ ถ้าช่วยคนที่เรารักไม่ได้ก็คือ คงช่วยใครอีกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็เลย เลิกเป็นหมอไป <laughs> อะไรเงี้ยมันก็มีปมนั้นที่ เดี๋ยวอนาคตมันจะต้องเคลียร์ปมนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีปมของเรื่องที่บ้านอีก เดี๋ยวมีปมเรื่อง ต่างๆเรื่องไม่มีตังค์อีกเรื่อง <laughs> อะไรมันมันค่อนข้างแบบเออเรามันก็เป็นอะไรที่แบบ เหมือนจะใกล้ตัวนะแต่ว่าโอ้มันมันมันไกลพอสมควรเลยอะไรเงี้ยครับอืม ผมว่าอาชีพทำอาชีพหมอน้อยมากนะในเรื่องเนี้ย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเปิดมาก็ ด้วยอาชีพที่คนที่คนดูจะเห็นณตอนแรกก็คือจะเป็นแบบเหมือนรับจ้างทำทุกอย่างอะไรแบบรับจ้างสารพัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ เราได้ต้องใช้ soft skill อื่นเยอะ <laughs> อย่างเช่น เอ่อซ่อมคอมพิวเตอร์บ้างหรือว่าไป เป็นแบบคู่เดทเป็นพาคนไปพาน้องหมาไปเดินเล่นอ่ะพาน้องหมาไปเดินเล่นอาจจะพอได้อยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้มันก็จะมีอาชีพแปลกๆที่แบบตัดหญ้าไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ที่เราต้องแบบเออ เราก็ต้องทำเหมือนกันอะไรเงี้ยอืม ใช่ใช่ทำทุกอย่างเลยเป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> เพราะมันผมว่ามันมีความหลากหลายแล้วก็ตัวละครมันค่อนข้างซับซ้อนหนึ่งแบบหนึ่งว่าแบบเออมันก็อาจจะ ยังไงอ่ะมันเหมือนแบบมันก็ยังมีความเด็กแต่ว่า เป็นเด็กที่ทำงาน แล้วหาแบบ กระเสือกกระสนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีปมในใจที่แบบต้องเคลียร์ได้อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบมันก็สนุกนะ พอพอเคลียร์ปมไปได้เปาะหนึ่งก็รู้สึกว่าพอเคลียร์ปมไปได้ทีละเปาะทีละเปาะมันก็รู้สึกว่าเออตัวละครมีพัฒนาการแล้วก็แบบทำให้แบบตัวละครมันเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ ก็รู้สึกว่าเออสนุกดีครับกับการเล่นบทแทน
นะก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของการขึ้นแท่นเป็นพระเอกประกบคู่กับคุณบีน้ำทิพย์นะคะพี่ที่แบบว่าเก่งกาจที่สุดเลยนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณบีก็มีการแนะนำหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะในการแสดงนั่นเองแล้วก็คุณเน๋งก็ได้เผยถึงการพัฒนาตัวเองจากบทแทนนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยคือต้องพูดถึงเลยบทแทนเนี่ยทำหลายอาชีพรวมถึงก็ยังมีปมต่างๆในชีวิตนะคะเดี๋ยวจะคอยเฉลยเฉลยกันต่อไปเนาะพูดคุยกับคุณเน๋งกันต่อคุณผู้ชมค่ะเขาบอกนะว่าเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นจากการเป็นนักแสดงนี่แหละนะคะเอาเป็นอย่างไรเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากคุณเน๋งค่ะ
ใช่มันมันมันสนุกมากๆแล้วก็แบบเออบางทีเราก็ได้เห็น part ตัวเองบางอันที่แบบ เออฉันก็ทำสิ่งนี้ได้วะอะไรเงี้ย <laughs> ทั้งที่ในชีวิตจริงเราก็คง คงแบบไม่ได้ทำสิ่งนี้ออกมาบ่อยๆอะไรเงี้ยครับอืม ผมว่ายังยังรู้สึกว่า ตัวละครก็ยังต้องมีตรรกะอยู่นะผมก็รู้สึกว่าอืม ในฐานะของการเป็นตรรกะเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นสำหรับผมแต่เราก็มีบางส่วนที่เราเปลี่ยนบ้างอย่างเช่นเรื่องแบบ ยังไงเรื่องเรื่องความเข้าใจมนุษย์มากกว่าหมายถึงว่าเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เราพยายามจะ ไม่ตัดสินคนอื่นก่อนที่ ก่อนที่ก่อนก่อนที่เราจะพยายามเข้าใจเขาก่อนอะไรเงี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นสมัยก่อนผมอาจจะแบบเป็นคนแบบ เหมือนกับเวลาเห็นใครทำอะไรที่มันผิด logic หรือว่า คือ ยกตัวอย่างก็คือเวลาเราไปเห็นคนที่แบบ เขาทำสิ่งสิ่งเนี้ยแล้วมัน เรารู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยอะทำไมเขาถึงทำวะทำไมเขาถึงเลือกทำวะ เราก็จะรู้สึกว่าอืมก็ ก็รู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์จะไม่ดีทำไมต้องแบบ ทำทำไมอะไรเงี้ยแต่ แต่ว่าพอพอไปไปมาๆพอเราได้มีโอกาสเข้าใจตัวละครเยอะๆเราเห็น logic พังๆเยอะๆที่ที่มันไม่ตรงกับตัวเรานะคืออะ สุดท้ายอาจจะไม่พังแต่ว่ามันไม่ตรงกับความคิดเราอะไรเงี้ย เราดันเราเราเราต้องพยายามเข้าใจเขาให้ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะเราจะต้องเป็นเขาไง อืมมันกลายเป็นว่าเราก็เอากลับมาใช้กับชีวิตประจำวันเราด้วยว่าแบบเออจริงๆแล้ว แต่ละคนเขาก็มีเหตุผลของเขาที่เขาต้องทำหรือมีความจำเป็นหรือว่าเขาไม่มีทางเลือกที่จะทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ย มันทำให้แบบผมรู้สึกว่าเออทำมันทำให้ตัวเอง ไปถึงเน๋งอ่ะมันมันทำให้มันให้มันทำให้เน๋งเป็นคนที่ดีขึ้นนะหมายว่าการแสดงเลยครับ มากครับมากครับรู้สึกว่า รู้สึกว่าในช่วงแรกเราเครียดกับมันมากเรารู้สึกว่า <laughs> เรารู้สึกว่าอยากทำอยากทำออกมาให้ดีเอ้ยเมื่อไหร่จะผ่านไปวะอะไรเงี้ยทำแบบ ถ่ายเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรเงี้ยแบบอยากให้งานมันเสร็จเสร็จ เพราะว่าแบบมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ comfort ขนาดนั้นแล้วมันก็ค่อนข้างกดดันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่า รู้สึกว่าอยาก explore มากกว่าถ้าเป็นตอนนี้อยากแบบ อยากทำในสิ่งที่ เออเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้วะอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่าระหว่างทางมันสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยแบบได้ลองเป็นคนนั้นคนนี้ได้ลองทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่แบบ เอ้ยชีวิตนี้เราคงแบบในชีวิตประจำวันของเราคงไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเออเราก็เลยยังเราก็เลยมีความสนุกกับการแสดงมากขึ้นเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ เออเอายกตัวอย่าง ภาพชัดๆเลยก็คือเรื่องพาตุฆาตเนี่ยเรื่องก็คือสองเรื่องที่ผ่านมาก็ หนึ่งได้ไปนั่งอยู่บนเครื่องบินรบ เอ่อยุคเก่าอะไรเงี้ย ก็รู้สึกก็รู้สึกว่าเออถ้าฉันไม่ได้เล่นเรื่องเนี้ยฉันจะ ไปหาทำสิ่งนี้ที่ไหนอะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้เลย แบบ at all อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละ มันเป็น เขาเรียกอะไร นี่แหละมันเป็น สิ่งที่หนึ่งทำทำให้หนึ่งสิ่งจุดเป็นจุดเริ่ม อันเนี้ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนึ่งแบบชอบการแสดงแล้วกันเพราะว่าเออมันแล้วเราสามารถไป อนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับบทอะไรอีกแล้วหนึ่งคิดว่าเราน่าจะได้ทำอะไรแบบเนี้ยอีกเยอะก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็เลยแบบ อยากอยากอยากรู้เหมือนกันหนึ่งตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอนาคตว่าเออจะจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเออมันสนุกตรงนั้นแหละครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แหมเติบโตขึ้นนะคะในการที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สอนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้ทำแน่ๆถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงนะอย่างเช่นเขาบอกว่าได้นั่งบนเครื่องบินรบอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้รู้สึกสนุกกับการทำงานมากกว่าตอนเริ่มเข้ามาในวงการด้วยซ้ำนะคะก็อย่างที่บอกไปนะตอนนี้เลื่อนขั้นเป็นพระเอกครั้งแรกเลยก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนั่นเองนะคะคุณเอ๋งมาพูดคุยกันต่อค่ะโปรเจกต์นะคะสำหรับ Five Element นะคะสำหรับ Five Element นี้นะคะเขาก็เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังจากเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ดูสิมันก็ แต่ไปถ้าถ้าไปดูรายการแล้วอาจจะ รู้รู้สึกว่ามีความเป็นพระเอกน้อยลงก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเป็นขายขำมากคือตอนนี้ก็คือทิปจากทาง นักแสดงก็เป็นตลกแล้วตอนนี้ทุกคนเป็นตลกอืมเล่นมุกกันโบ๊ะว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะอืมภาพพจน์ไม่ต้องมีละหมด <laughs> ที่สั่งสมมาสี่ห้าปีเนี่ยหมดละวันนี้ <laughs> ก็สังคมมันหล่อหลอมฮะจริงๆหนึ่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ก็ก็สนุกดีมันมันเหมือน มันทำให้คนรู้จักตัวตนเรามากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอคนเห็นเราในจอเนาะเขาก็จะเป็นแบบเดี๋ยวเป็นคนนู้นบ้างเดี๋ยวเป็นคนนี้บ้างเอ้ยแล้วเขาก็เลยบอกเอ้ยแล้วเน๋งจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เออมันก็ดีเขาก็เลยแบบ พอแล้วพอมาอยู่รวมกันไอ้ อืมก็คนช่วยอีกสี่คนเนี่ยเน๋งก็เลยแบบ <laughs> ก็ ก็ไม่หรอกก็แบบ สนิทกันอยู่แล้วแบบไอ้สี่คนเนี้ยก็แบบ เติบโตมาด้วยกันแบบในช่องอะไรเงี้ย เออแล้วก็พอแบบมาอยู่ด้วยกันมันก็แบบมันก็มีความตลกอีกแบบนึงแต่ละคนก็จะมี character ต่างๆกันแล้วแบบพอมาอยู่รวมกันแล้วมันเหมือนแบบ มันคือแบบมันคือหายนะอะเอางี้ดีกว่ามันคือหายนะก็เลยแบบทุกคนก็ผมว่าทุกคนชอบอยู่แล้วการดูหายนะต่างๆอะไรเงี้ยเออ <laughs> ก็สนุกดีครับ ก็ฝากละครเรื่องรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยงด้วยนะครับก็เป็นละครที่เหลิงรับบทเต็มเป็น เป็นตัวนำเรื่องแรกอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจหนิงด้วยครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยก็มีช่อง YouTube ของตัวเองก็มีไลฟ์สไตล์ในนั้นคอนเทนต์ก็จะแบบ มีคอนเทนต์น้องหมาน้องแมวด้วยที่แบบ มีข้อมูลพวกแบบเฮ้ยคนจะเริ่มเลี้ยงสัตว์ต้องทำยังไงหรือว่า น้องหมาน้องแมวมีข้อห้ามอะไรที่แบบว่า มันมันจะทำให้แบบว่า คุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวดีขึ้นอ่ะถ้าถ้าเจ้าของรู้สิ่งนี้อะไรเงี้ยผมก็อ่ะถ้าใครสนใจเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรืออยากเริ่มเลี้ยงเลยก็ไปดูคอนเทนต์ในนั้นได้ครับแล้วก็ฝากฮาโตะด้วยว่าที่นี่ก็ชื่อฮาโตะ Cat Wellness ก็คือ เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆก็คือ <laughs> เป็นฮาโตะที่สำหรับน้องแมวเท่านั้นน้องแมวทาสแมวหรือต่างๆใครเลี้ยงแมวมาที่นี่เลยเพราะว่าไม่เจอหมาแน่นอนครับก็ฝากแค่นี้ครับผม
นะคะก็ได้บอกว่าสนุกสนานกันเลยนะคะได้อยู่ five Element นะคะสนุกกับการได้อยู่กับเพื่อนๆนักแสดงเผยมีความเป็นตัวของตัวเองให้แฟนๆเนี่ยได้รู้สึกได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะและก็ยังพูดถึงเรื่องธุรกิจนะคะเปิดร้านดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยค่ะแหมต้องบอกเลยนะคะว่าอีกหนึ่งคนนะคะมากความสามารถทำหลายอย่างจริงๆคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าร้านดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณเน๋งเนี่ยคือ ฮาโตะเพท Wellness Center นั่นเองนะคะใครที่แบบว่าอยากจะฝากดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะก็เชิญได้เลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวสุด Exclusive นะคะที่สัมภาษณ์คุณเน๋ง ศรันย์มาฝากกันค่ะ
มายาออนทัวร์